อรุณสวัสดิ์ครับ อารมณ์สุนทรีนี่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเลยนะครับ โดยเฉพาะเวลาที่มีอาหารเช้าดีๆอยู่ตรงหน้า นอกจากจะอยากจัดการให้เรียบแล้ว ก็อยากจะถ่ายภาพเก็บเอาไว้ด้วย บันทึกการเดินทางของผม มักจะเล่าผ่านภาพถ่ายเสมอ โดยไม่ต้องมีตัวอักษรแม้แต่ตัวเดียวครับ เพราะว่าภาพเนี่ยมันบรรยายตัวมันเองได้เสร็จสรรพแล้ว เอาละครับ ได้เวลาวางกล้องแล้วหยิบอาวุธแล้ว ขอเวลาจัดการมื้อเช้าตรงหน้าแป๊บเดียวเท่านั้น แล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกันกับสะพายกล้องท่องลาว แอล ที แอล Lao in the Lens นะครับ
เพื่อนๆครับก่อนที่เราจะถ่ายภาพให้เก่งได้เนี่ยเราต้องเข้าใจระบบการทำงานของกล้องแล้วก็หมั่นฝึกฝนบ่อยๆนะครับและเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่ากูรูด้านการถ่ายภาพอย่างอาจารย์สมชายครองสมบูรณ์จะมีเทคนิคอะไรมาฝากชาว แอล ที แอล บ้างไปติดตามกันได้เลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับ ช่วงของ Photo Tips โดยอาจารย์สมชายแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของระบบการโฟกัสครับ ระบบการโฟกัสเนี่ยนะครับ สมมุติยกตัวอย่างกล้องตัวนี้นะครับ การโฟกัสทั่วไปเนี่ยถ้าเราพูดถึงระบบมันเนี่ยมันก็จะมี หลักๆอยู่สามระบบด้วยกันคือเป็น Single เอ เอฟ ก็คือการโฟกัสทีละจุดเฉพาะจุด แล้วก็ Continuous เอ เอฟ คือการโฟกัสแบบเคลื่อนที่ต่อเนื่องนะครับแล้วก็อันที่สามคือ Manual Focus คือการโฟกัสด้วยมือนั่นเอง ทีนี้เรามาดูยกตัวอย่างที่กล้องตัวนี้นะครับเวลาผมเข้าไปที่เมนูนะครับ นะเข้าไปที่เมนูนะ แล้วผมกดโอเคไปปั๊บจะเห็นว่าถ้าผมเลือกเลื่อนมาที่โหมดของการ โฟกัสนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับเรื่องของ เอ เอฟ ตอนนี้มันเป็น เอส เอ เอฟ อยู่ก็คือ Single เอ เอฟ เนี่ยผมกดโอเคเข้าไปจะเห็นว่าเห็นไหมฮะมันจะมีโหมดอยู่นะครับมีตั้งแต่โหมด Single เอ เอฟ โหมด Continuous เอ เอฟ แล้วก็โหมด Manual เอ เอฟ อันนี้คือสามโหมดหลักซึ่งกล้องทุกตัวส่วนใหญ่จะมีนะครับเพียงแต่ว่าตัว ซี เอ เอฟ หรือ Continuous เอ เอฟ เนี่ยกล้องบางยี่ห้อจะใช้คำว่า เอ ไอ Servo มันคือตัวเดียวกัน ทีนี้มันทำงานต่างกันยังไง ตัว Single เอ เอฟ เราไปที่ตัว Single เอ เอฟ ก่อนนะครับพอไปที่ตัว Single เอ เอฟ เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องจุดของการโฟกัส โดยทั่วไปกล้องเนี่ยปัจจุบันกล้องดิจิตอลเนี่ยก็จะมีจุดโฟกัสอยู่หลายจุดนะครับบางรุ่นอาจจะมี เก้า จุด สิบ จุด สิบหก จุด สามสิบหก จุด หกสิบสาม จุด แล้วแต่ความสามารถของกล้องรุ่นนั้นๆเรามาดูกล้องตัวนี้นะครับ สมมุติว่าพอผมกดโอเคลงไปเนี่ยแล้วผมต้องการดูจุดนะครับตัวนี้ผมจะใช้กดเนี่ยเห็นไหมฮะกดฟังก์ชันหนึ่งปั๊บมันก็จะ โผล่จุดโฟกัสออกมาเห็นไหมฮะไอ้จุดโฟกัสเนี่ย เราสามารถที่จะเลื่อนได้เห็นไหมฮะ เราสามารถเลื่อนได้ เลื่อนจุดโฟกัสตามที่เราต้องการ ใช้ประโยชน์ยังไงใช้ประโยชน์ตรงที่ว่าเวลาเราเกิดในกรณีที่เช่นเราต้องการถ่ายคน ส่วนใหญ่ถ่ายคนแน่นอนเราจะโฟกัสก็คือหาระยะชัดที่ใบหน้าของคน แล้วเกิดเราถ่ายในแนวแนวส่วนใหญ่สมมุติว่าเราจะถ่ายในแนวแนวตั้งนะครับสมมุติเราถ่ายแนวตั้งเราถ่ายอย่างนี้นะครับแน่นอนจุดโฟกัสส่วนใหญ่จะอยู่ด้านค่อนข้างด้านบนเราก็สามารถที่จะเคลื่อนจุดโฟกัสเนี่ยนะครับให้ไปอยู่ข้างบนได้ เพราะนั้นเราก็จะง่ายในการหาโฟกัส นี่ฮะ นี่คือการประโยชน์ของการเลื่อนจุดโฟกัสนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นเรามาเห็น Live View กันนะครับผมกด Live View นะแล้วเราก็จะลอง test การโฟกัสด้วยไอ้เต่าน้อยตัวนี้นะครับ เนี่ยสมมุติว่าผม ฮะ ผมหมุนกล้องไปนะครับ แล้วเราบอกว่า ปกติเนี่ยถ้าจุดมันบังเอิญเนี่ยนะครับเรากดนะจะเห็นเห็นจุดไหมครับบังเอิญถ้าจุดมันมันอยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับแน่นอนเราโฟกัสแบบนี้ ระยะชัดมันก็จะไปตกอยู่กับฉากช่วงหลังๆนะครับ ซึ่งก็ไม่เป็นผลดีต่อรูปแน่นอนนะครับการที่เราจะกำหนดจุดโฟกัสใหม่ก็ง่ายนิดเดียวเราก็กดนะครับฟังก์ชันหนึ่งเสร็จแล้วเราก็เลื่อนจุดโฟกัสมาสมมติเราบอกว่าต้องการเน้นที่ตรงหัวเต่านะครับเราก็ เลื่อนจุดโฟกัสมาที่หัวเต่าเสร็จแล้วพอได้ปั๊บเราก็เริ่มโฟกัสกระบวนการในการโฟกัสก็คือการกดชัตเตอร์ปุ่มชัตเตอร์กดลงไปครึ่งทางนะฮะเราก็ตอนนี้เราจุดเราเปลี่ยนแล้วใช่ไหมแล้วก็กดครึ่งทางเห็นไหม กล้องก็จะหาโฟกัสแล้วก็ล็อกจุดโฟกัสไว้ที่หัวเต่าตลอดเวลาที่เรา กด นะครับนิ้วชี้กดปุ่มชัตเตอร์ครึ่งทาง เท่ากับเป็นการล็อกโฟกัสบอกให้กล้องหาจุดระยะชัดตรงจุดที่เรากำหนดเอาไว้ ตราบใดที่ผมกดชัตเตอร์ครึ่งทางอยู่ระยะชัดยังตกอยู่ที่ หัวเต่าตลอดเวลานะครับไม่ว่าผมจะเคลื่อนกล้องไปในตำแหน่งไหนก็ตามซึ่งเราเรียกว่าเป็นการ compose ภาพ เราสามารถจัดองค์ประกอบใหม่ได้โดยที่นิ้วผมยังล็อกอยู่นะครับก็แปลว่าผมล็อกโฟกัสไว้พอเราหาหา compose ได้เหมาะสมแล้วนะครับแล้วเราก็กดชัตเตอร์ต่อเนื่องไปก็จะได้รูป ตามที่เราต้องการอันนี้คือการ หาโฟกัสและการล็อกโฟกัสและการเลือกจุดโฟกัส นะครับทีนี้ เราไปดูโหมดต่อไปคือโหมด Continuous เอ เอฟ คืออะไรเดี๋ยวเราไปกลับไปกลับไปที่โหมดปั๊บเห็นไหมฮะ Single เอ เอฟ เรามา Continuous เอ เอฟ แล้วก็เลื่อนมา Continuous เอ เอฟ Continuous เอ เอฟ เนี่ย เอ่อเหมาะกับการถ่ายภาพพวกวัตถุที่ไม่หยุดนิ่งกำลังเคลื่อนที่เคลื่อนไปเคลื่อนมานะครับแน่นอนเราไม่สามารถที่จะล็อกโฟกัสได้เพราะวัตถุพอเราล็อกโฟกัสเสร็จปั๊บวัตถุเปลี่ยนพื้นที่อีกแล้วเปลี่ยนที่อีกแล้วเปลี่ยนที่อีกแล้วการใช้ Continuous เอ เอฟ เนี่ยก็เหมาะกับการที่จะทำให้กล้องเนี่ยมันคอยหาระยะชัดเนี่ยเคลื่อนที่ตามวัตถุ นะฮะเคลื่อนที่ตามวัตถุวัตถุเคลื่อนออกเคลื่อนซ้ายเคลื่อนขวาเคลื่อนเข้านะครับกล้องมันก็จะหมุนโฟกัสนะครับหาระยะชัดตลอดเวลาจังหวะที่เรากดชัตเตอร์ลงไปปั๊บก็จะได้ภาพที่คมชัดตามที่เราต้องการนี่คือเรียกว่า Continuous เอ เอฟ ทีนี้โหมดต่อไปโหมด Manual เอ เอฟ นะผมผมเลื่อนไปที่ Manual เอ เอฟ นะครับกดโอเค Manual เอ เอฟ ก็คือเราต้องหาโฟกัสด้วยตัวเราเองนะผมจะลองดูการใช้ Live View นะสังเกตว่าที่เต่านะครับผมจะหมุนนะครับวงแหวนในการโฟกัสนะฮะเลนส์ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ตรงเลนส์นะครับ นะสังเกตนะครับมาฮะมันก็จะเบลอนะครับพอผมหมุนไปเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งมันก็จะชัดเนี่ยอันนี้คือเรียกว่า Manual เอ เอฟ นะครับเรา control โฟกัสด้วยการใช้มือของเราเองแล้วก็ตาของเราเองก็มองที่จอนะครับเมื่อไหร่ จุดที่ต้องการชัดที่สุดแล้วเราก็หยุดโฟกัสเสร็จแล้วก็กดชัตเตอร์ได้เลย ทีนี้กล้องบางรุ่นนะครับก็จะมีระบบอีกระบบหนึ่งซึ่งเป็นระบบที่ค่อนข้างก้าวหน้าและทันสมัยเขาเรียกว่า Touch เอ เอฟ ครับสังเกตกล้องตัวนี้นะครับก็จะมีปุ่มอยู่ที่ด้านซ้ายของจอเห็นไหมตรงนี้ตอนนี้ off อยู่เห็นไหมผมกดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น รูปสี่เหลี่ยมแล้วมีนิ้วมืออันนั้นคือระบบ Touch เอ เอฟ นั่นเอง มันทำงานยังไงนะครับเรามาดูกันครับสมมุติว่าเราจะโฟกัสตัวเต่าตัวนี้นะครับผมก็ compose ภาพก่อนนะครับ พอ compose ภาพได้ตามต้องการปั๊บนะครับเราบอกว่าเราจะให้กระดองเต่าเนี่ยชัดที่สุดนะครับเราก็เพียงแต่เอาปลายนิ้ว นะครับ touch ไปที่จอบริเวณที่เป็นกระดองเต่านะครับเห็นไหมฮะจุดโฟกัสมันก็จะเลื่อนไปที่ตรงกระดองละ เท่าไอ้แล้วตรงที่กระดองนั้นก็จะชัดละสมมติผมเลื่อนโฟกัสมาที่ ตัวหัวเต่าบ้างอ่ะลองดู เห็นไหมฮะหัวเต่าก็จะเริ่มชัดเลยเห็นไหมฮะ ผมจะลองเลื่อนมาที่ขาเต่าบ้างนะครับ เห็นไหมขาเต่าก็จะเริ่มชัดนะครับ เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนจุดโฟกัสได้นะครับ เห็นไหมฮะ ตามที่เราต้องการ พอเราได้จุดโฟกัสที่ต้องการแล้วสมมติว่าเราจะเป็นกระดองเต่ากลับมาที่กระดองเต่าปั๊บเราก็เพียงแต่อาจจะ กดชัตเตอร์ครึ่งทางเพื่อล็อกโฟกัสเสร็จแล้ว คมชัดแน่นอนละ มือนิ่งๆกดชัตเตอร์ต่อเนื่องไปนะครับอย่าปล่อยนะครับเพราะการปล่อยหมายถึงว่าเราเลิกระบบการล็อกแล้วเราก็หาโฟกัสใหม่ เท่านี้เราก็จะสามารถ กำหนดจุดระยะชัดภายในภาพได้ตามที่เราต้องการ การถ่ายภาพที่ดีเนี่ยแน่นอนในภาพภาพหนึ่งเนี่ยควรจะต้องมีจุดที่เป็นจุดที่ชัดที่สุดในภาพ เราก็จะต้องใช้กระบวนการเนี่ยในการ ทำให้จุดนั้นชัดครับกล่าวโดยสรุปนะครับ ระบบ เอ เอฟ หรือระบบโฟกัสเนี่ยมีอยู่สามระบบนะครับ Single เอ เอฟ Continuous เอ เอฟ แล้วก็ Manual เอ เอฟ ใน Single เอ เอฟ นี้เราสามารถกำหนดจุดต่างๆนะครับ บนภาพได้ตามต้องการว่าจะให้จุดไหนเป็นจุดโฟกัส นะซึ่งขึ้นขึ้นอยู่กับกล้องแต่ละรุ่นว่าบางกล้องอาจจะมีจำนวนจุดมากจำนวนจุดน้อย นอกจากนั้นกล้องบางรุ่นมีระบบ Touch Focus ใช้ให้เป็นประโยชน์ แล้วสุดท้ายสิ่งที่สำคัญคือเราต้องล็อกโฟกัสให้เป็นการล็อกโฟกัสก็คือการกด ชัตเตอร์ลงไปครึ่งทางเมื่อล็อกได้แล้ว นิ้วค้างไว้ compose ภาพพอได้ compose ภาพเสร็จปั๊บกดชัตเตอร์ต่อเนื่องลงไปก็จะได้ภาพตามที่เราต้องการ เท่านี้เองก็จะภาพก็จะสวยงาม แล้วไปดูครับว่าตอนนี้ เราจะไปเที่ยวลาวกันที่ไหนครับ
เพื่อนๆครับ ตอนนี้เราก็ได้เรียนรู้ระบบเรื่องการโฟกัสภาพจากอาจารย์สมชายแล้วนะครับ ต้องขอบคุณอาจารย์สมชายครองสมบูรณ์กูรูของเรามากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวจะลองฝึกฝนเทคนิคที่อาจารย์สอนแล้วไปใช้จริงในวันนี้ดูครับ มาถึงเรื่องของการเดินทางของเรา วันนี้เราจะไปที่หมู่บ้านสร้างไหครับ หมู่บ้านสร้างไหอยู่ห่างจากหลวงพระบางแห่งนี้ไปประมาณ สามสิบ กิโลเมตรครับ เราใช้เวลาเดินทางก็ราวๆ สี่สิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะฮะ ที่นี่เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการต้มเหล้า การทอผ้านะครับ การขายของเก่าแล้วก็ของที่ระลึกน่าสนใจน่ารักน่ารักมากมายครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าหมู่บ้านสร้างไหแห่งนี้จะมีอะไรให้เราได้ติดตามกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วออกเดินทางเลย เย้
จริงๆ ด้วยระยะทางเพียง สามสิบ กิโลเมตร จากตัวเมืองหลวงพระบางสู่หมู่บ้านสร้างไหก็ฟังดูไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ แต่ด้วยสภาพของถนนหนทางทำให้การเดินทางต้องใช้เวลามากขึ้น แต่เมื่อผสมผสานไปกับทัศนียภาพที่สวยงามเป็นธรรมชาติแล้ว เวลาที่ยาวนานก็สั้นลงอย่างไม่น่าเชื่อครับ
หลังจากเดินทางออกจากตัวเมืองหลวงพระบางมาประมาณ สี่สิบห้า นาทีครับ ตอนนี้ผมพาเพื่อนๆมาถึงหมู่บ้านสร้างไหเรียบร้อยแล้วครับ หมู่บ้านสร้างไหนี้มีอีกชื่อหนึ่งว่า The Whiskey Village นะครับ หรือว่าหมู่บ้านวิสกี้ แน่นอนว่าชื่อแบบนี้นะฮะ ต้องมีเหล้าขายครับ ที่นี่เนี่ยเขามีการต้มเหล้ากันแทบจะทุกครัวเรือนเลยนะครับ เข้ามาถึงปั๊บผมเห็นนี่มีเหล้าดองงูเห่า มีแมงป่องนะฮะ แล้วก็อีกสารพัดเลย แต่ว่าถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แล้วก็ด้านในนี้เนี่ยเห็นเขาว่าจะมีการสาธิตกรรมวิธีการต้มเหล้าของแต่ละครัวเรือน และไม่ใช่แค่เหล้าอย่างเดียวนะฮะ ของกระจุกกระจิกงาน handmade ผ้าทอ ก็ยังมีเยอะด้วยด้านใน ว่าแล้วเดี๋ยวตามผมเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าครับ
กัน ฟ้อนไปสารวันฟ้อนไป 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 โอ้ยโน โอ้ยนา คำเอ่ยไผว่าสารวันเศร้าเศร้าเด้ออย่าเป่าว่าคำเอ่ย โอโนมันสิโกบักลามักแต่งสร้างเจ้าหน่วยไปหน่วยไปนั่นแล้ว เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงละเหมือนหงลิ้นน้ำเตี้ยให้งามละให้มันต่ำจำดิน ลุกขึ้นสารวันลุกขึ้น ลุกขึ้นสารวันลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้วก็ขอเสินฟอนต่อเสินเน
ถัดมาจากร้านเหล้ากลั่นเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็มีร้านผ้าขายแล้วราคาถูกมากนะครับ นี่คือทอสดๆอยู่ตรงนี้เลยเห็นกี่อยู่ตรงนั้นไหมฮะ สี่ผืนร้อยเดียวนะครับคิดเป็นเงินไทยเนี่ยร้อยบาทเท่านั้นเองผืนละยี่สิบห้าบาท
โอ้ย
หมู่บ้านสร้างไหแห่งนี้นะครับนอกเหนือจากจะขึ้นชื่อเรื่องของเหล้านะฮะที่ต้มกันเองในทุกครัวเรือนแล้วนะครับแล้วก็มีการแยกส่วนส่วนที่ขายกับส่วนที่ทำเนี่ยชัดเจนเพื่อไม่ให้นักท่องเที่ยวมารบกวนชาวบ้านจนเกินไปนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าเนี่ยมีการทอผ้าสดๆด้วยกี่กระตุกแบบนี้แทบจะทุกบ้านเลยนะฮะ
คำเอ้ยคนขี้ไล่นอจังอายยืมสร้างเพิ่น
แต่สำหรับใครที่มาถึงอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจรีบเหมาผ้าทั้งหมดเพราะว่ายังมีอีกหนึ่งที่ที่เราจะพาไปวันนี้นะครับแล้วก็ขึ้นชื่อเลยเรื่องการทอผ้านั่นก็คือหมู่บ้านผานมเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับส่วนวันนี้ต้องลาหมู่บ้านสร้างไหแต่เพียงเท่านี้นะฮะขอบพระคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ ไปเลย มาถึงแล้วครับบ้านผานมบ้านผานมแห่งนี้นะครับเป็นหมู่บ้านที่มีการรวมตัวกันของชาวไทยลื้อชาวไทยลื้อนี่จะอพยพมาจากแคว้นสิบสองปันนานะฮะมีประชากรในหมู่บ้านอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบคนครับแล้วก็ผู้หญิงชาวไทยลื้อนี่ขึ้นชื่อเลยเรื่องการทอผ้าที่เก่งมากสวยงามมากๆนะครับในอดีตเนี่ยชาวไทยลื้อเคยทอผ้าถวายเจ้ามหาชีวิตแล้วก็ราชสำนักมาแล้วด้วยนะฮะแล้วก็ชื่อเสียงที่ว่านั้นก็ยังคงอยู่จวบจนถึงปัจจุบันครับนอกจากในหมู่บ้านเองแล้วเนี่ยเขามีการมารวมตัวกันจัดตั้งเป็นศูนย์หัตถกรรมผ้าทอนะครับที่บ้านผานมแห่งนี้เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าจะสวยงามขนาดไหนครับมาเลย
คุณผู้ชมครับ ที่ศูนย์หัตถกรรมแสดงสินค้าบ้านผานมแห่งนี้ ไม่ได้มีเพียงผ้าทอลวดลายสวยงามวางจำหน่ายนะครับ แต่ยังมีการสาธิตการทอผ้าไหมให้ได้ชมกันด้วย เรียกว่าจับจ่ายถูกใจแล้วยังได้สัมผัสถึงวิถีดั้งเดิมของชาวบ้านผานมอีกด้วยล่ะครับ
อย่างผ้าทอนะครับเพื่อนๆมันจะแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของพื้นถิ่นนั้นๆได้นะฮะเหมือนของบ้านเรานะครับลวดลายก็จะแตกต่างกันไปตามแต่ละภูมิภาคหลวงพระบางนี่ก็เช่นกันนะครับอย่างลายที่เห็นอยู่ในภาพตอนนี้นะฮะเรียกว่าลายกระแจกระแจก็เหมือนกุญแจนะครับก็จะเป็นลายที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพระบางถ้าเห็นลายนี้รับรองว่ารู้เลยว่าซื้อมาจากหลวงพระบางแน่นอนครับสวยงามและมีที่นี่ที่เดียวที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นแบบนี้ครับ
โอ้ ยนา เซินเดอร์เหี่ยมขอเซินมาปอนสารวัน
อย่างที่อาจารย์สมชายสอนนะครับเรื่องเทคนิคการปรับโฟกัสในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะลองถ่ายที่ศูนย์หัตถกรรมแห่งนี้ดูนะครับว่าการปรับ auto focus ให้ภาพยังไงการปรับ manual focus ให้ภาพยังไงเดี๋ยวลองกันเลย อันนี้เป็น auto อยู่นะครับ manual บ้าง
สารวันเกี่ยวกัน
ขอบคุณครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภาพที่เราถ่ายกันไปเมื่อกี้นี้นะฮะอย่างในภาพนี้ที่ถ่ายนะครับด้วยความที่ผมตั้งใจจะถ่ายพี่เสื้อขาวคนข้างหลังเนี่ยแต่ว่าเราปรับ auto focus ก่อนนะครับภาพก็เลยจับภาพข้างหน้าให้พี่คนเสื้อสีน้ำตาลนี่ชัดโดยอัตโนมัตินะฮะทีนี้พอปรับเป็น manual เนี่ยนี่ด้านหลังเสื้อขาวก็จะชัดแล้วนะครับชัดถึงขั้นเห็นกระเป๋าเห็นย่ามที่ขายที่เป็นงานผ้าทอเนี่ยชัดเจนทีเดียวในขณะเดียวกันพี่ที่อยู่ด้านหน้าเสื้อสีน้ำตาลก็จะถูกเบลอไปโดยอัตโนมัตินะครับ
โอ้ ยนา
การถ่ายภาพด้วยระบบ Manual Focus นี่จะเป็นการสื่ออารมณ์ความหมายได้มากกว่า Auto Focus นะครับ เพราะว่าตัวผู้ถ่ายเองเนี่ยเป็นคนกำหนดวัตถุที่ต้องการได้ด้วยตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าวันนี้ภาพของผมจะมีการชัดบ้าง เบลอบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆ แต่ก็สะท้อนอารมณ์ความรู้สึกณโมเมนต์ที่ถ่ายได้เป็นอย่างดีเลยแหละครับ จากบ้านผานมตอนนี้เรากลับเข้ามาอยู่ในตัวเมืองหลวงพระบางกันอีกหนึ่งครั้งนะครับหลวงพระบางนี่นอกจากจะได้รับว่าเป็นมรดกโลกเพราะวัดวาอารามแล้วนะฮะไม่ใช่แค่วัดที่ขึ้นชื่อนะครับบ้านเรือนเขาที่มีเอกลักษณ์ก็ขึ้นชื่อเหมือนกันอย่างเช่นด้านหลังผมตรงนี้นะฮะถือเป็นอาคารที่มีสไตล์โคโลเนียนนะครับผสมผสานกับวัฒนธรรมของลาวหลวงพระบางและนี่คือร้านอาหารขึ้นชื่อของที่หลวงพระบางแห่งนี้เลยนะครับชื่อว่าตำหนักลาวว่าแล้วตอนนี้เที่ยงพอดีไปกินข้าวกันดีกว่าจะรออะไรอยู่ข้ามมาเลยครับ ตอนนี้ขออนุญาตวางกล้องก่อนที่จะลองอาหารลาวนะฮะ ผมอยู่ในร้านตำหนักลาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ร้านนี้เนี่ยถือว่าเป็นร้านที่ขึ้นชื่อมากๆเลยของที่หลวงพระบางนะครับ จริงๆที่เป็นสาขาสองนะเขาเปิดสาขาแรกที่เวียงจันทร์นะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมแพร่หลายมากๆ ทั้งจากชาวลาวแล้วก็จากนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับ ก็เลยต้องขยายสาขามาเปิดที่หลวงพระบางแห่งนี้ นอกจากจะมีอาหารชื่อดังอร่อยๆอาหารพื้นถิ่นแล้วเนี่ยที่นี่เขายังมีการรับสอนทำอาหารด้วยนะครับ ว่าแต่ว่าเต็มโต๊ะแบบนี้เดี๋ยววางอุปกรณ์ กล้องไว้ตรงนี้ก่อน แล้วขออนุญาต จับอาวุธนะฮะ ผมจะแนะนำอาหารแต่ละเมนูนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มตั้งแต่อาหารว่างก่อนเลยนะครับ เป็น appetizer ของที่นี่นะฮะ ไข่แพน อืม อร่อยเลยครับ แกงจืดตำลึงนะครับ ก็จะมีความคล้ายกับแกงจืดตำลึงหมูสับบ้านเรานะฮะ ขยับในนิดนึงทางด้านนี้เป็นต้มแจ่วปลานะครับ เมนูนี้ไม่ใช่อาหารไทยบ้านเราไม่มีกินแน่นอนนะฮะตำลึงอาจจะมีแต่อันนี้เนี่ยต้องนี่เท่านั้นนะครับ ปลาก็มาจากปลาแม่น้ำโขงนี่แหละฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ถัดมานะครับเป็นอาหารขึ้นชื่อของหลวงพระบางเหมือนกัน อันนี้ก็คืออารมณ์เป็นห่อหมกบ้านเราเนี่ยฮะมีห่อหมกใบตอง แต่นี่เป็นหมกปลาหลวงพระบางนะครับ ทีนี้ มาถึงอีกหนึ่งเมนูขึ้นชื่อของที่นี่นะครับเพื่อนๆ เมนูนี้เนี่ยเห็นหน้าก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นสลัดนะฮะ แต่สลัดที่นี่ธรรมดาที่ไหน ตำหนักลาวเขาบอกว่านี่เป็นสลัดของหลวงพระบางโดยเฉพาะนะครับ อีกถึงมาถึงอีกหนึ่งเมนูที่หน้าตา คุ้นตาคนไทยอย่างดีนะฮะ ก็คือเมนูนี้เลย นี่แน่นอนนะครับ ชาวเหนือต้องรู้จักกันนะฮะ นี่คือไส้อั่ว แต่ไส้อั่วเขาก็จะมีความแตกต่างจากเรายังไง เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ เขามีนี่ น้ำจิ้มมาให้ด้วย ไส้อั่วจานนี้ มันจะเป็นลูกผสมระหว่าง ไส้อั่วทางเชียงใหม่ที่เราเคยชิมกับไส้กรอก มีความคล้ายไส้กรอกเยอรมัน มีความนุ่ม ความหนึบ ความกรุบกรอบ ในหนังหมูที่เขาหุ้มมาข้างนอก แล้วก็เนื้อที่อัดแน่นอยู่ในด้านในพร้อมกับเครื่องเทศนะครับ ผมให้เมนูนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูทานเล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยฮะเมนูนี้ และรสชาติค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์มากๆครับ เมนูต่อไปคือถ้วยนี้เลยนะครับ เขาเรียกว่าออกปลาแดก ปลาแดกก็คือปลาร้าที่เรารู้จักกันดีนะฮะ มาดูว่ารสชาติจะเป็นแบบไหนนะครับ อืม หอมอร่อยไม่เผ็ดนะฮะ ค่อนข้างทานง่ายกว่าที่คิด ทีแรกได้ยินชื่อว่าปลาร้าหรือปลาแดกอะไรบางคนอาจจะแบบโห จะทานไม่เป็นบ้าง หรือจะกลัวรสจัดเกินไปเค็มเกินไปบ้าง ร้านนี้ทำได้สะอาดเลยครับ สะอาดและค่อนข้างทานง่ายมากๆนะฮะ อืมชอบเลยเมนูนี้ ผมแนะนำเมนูนี้ทานกับข้าวสวยเนี่ยจะเข้ากันเลย จะพยายามทานข้าวไม่เยอะนะครับ เพราะวันนี้อาหารเราเต็มโต๊ะเดี๋ยวจะจัดการได้ไม่หมด มาถึงเมนูนี้นะครับ รอบๆนี่คือ ผักรวมลวก ลวกแล้วกินกับอะไรล่ะ ตรงกลางนี้นะฮะ ภาษาลาวหลวงพระบางเขาเรียกว่าแจ่วมักเลนนะครับ ผมไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน แต่เดี๋ยวผมจะลองทานกับผักลวกของที่นี่ดูว่า หน้าตาแบบนี้รสชาติมันจะเป็นแบบไหน ผมขออนุญาตใช้มือเลย เปรี้ยวนำและมีความเผ็ดนิดๆอยู่ในรสชาติ ถือว่าเป็นเครื่องเคียงอีกแบบหนึ่งที่ทานกับผักลวกแล้ว เสริมรสชาติซึ่งกันและกันได้ดีครับ มาถึงเมนูสุดท้ายวันนี้ที่อยากจะแนะนำนะครับ นี่คือลาบฮะ ลาบหลวงพระบางนะครับ ปกติแล้วเวลามีเทศกาลงานบ้านงานบุญเนี่ยเนี่ยชาวบ้านเขามักจะสั่งลาบหรือว่าทำลาบนะครับ ปรุงเป็นเมนูยอดฮิตในแต่ละเทศกาลที่ว่า เพราะชื่อก็บอกแล้วว่าลาบ กินแล้วจะได้มีโชค กินแล้วจะได้มีลาบกันนะครับ ผมมาเที่ยวลาวครั้งนี้ครั้งแรกทั้งทีก็อยากจะมีโชคลาภกลับไปเมืองไทยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องลองลาบหลวงพระบางซะหน่อยครับ เอาละฮะ ลองรีวิวนิดๆหน่อยๆไปแล้วคราวนี้ขออนุญาตทานจริงจังแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ผมขอวางกล้องไว้แป๊บหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสะพายกล้องท่องลาวกันต่อ แต่ว่าตอนนี้ขอเปิดอาหารลาวที่ตำหนักลาวแห่งนี้ก่อนครับ อร่อยทุกอย่างเลย แค่นี้นะ เดี๋ยวมาคุยกันครับ กินก่อน โอ้โห เพื่อนๆครับ ต้องบอกว่าทั้งอิ่มทั้งอร่อยจริงๆนะฮะสำหรับร้านตำหนักลาวที่หลวงพระบางแห่งนี้นะครับ ใครมาลาวไม่ว่าจะเป็นสาขาแรกที่เวียงจันทร์หรือสาขาสองที่หลวงพระบาง อยากให้มาลองลิ้มชิมรสกันให้ได้นะฮะ ตอนนี้อิ่มและมีแรงเลือกผลงานของตัวเองวันนี้แล้วนะครับ ดูหน่อยว่าวันนี้กดชัตเตอร์รัวๆไปตั้งแต่เช้าเนี่ยได้ภาพอะไรเจ๋งๆมาบ้างฮะ อืม เออ นี่ก็ดี อันนี้อันนี้นี่ ตั้งแต่ถ่ายมาเมื่อเช้านี่ส่วนตัวผมชอบรูปนี้มากที่สุดเลยนะครับในการเรียนรู้จากอาจารย์สมชายนะฮะแม่ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แล้วก็ได้รูปสวยๆเก็บไว้จริงๆนะครับส่วนวันนี้ครับรายการของเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วกับ แอล ที แอล Lao in the Lens สะพายกล้องท่องลาวนะครับต้องขอขอบคุณสายการบินลาวแอร์ไลน์ครับขอบคุณ Photo Hut Group นะฮะรวมไปถึง Nikon Cell ประเทศไทยจำกัดนะครับสำหรับอุปกรณ์ถ่ายภาพสวยๆแบบนี้แล้วก็ยังมีที่พักสวยๆที่ให้เราได้นอนพักผ่อนกันที่หลวงพระบางนะครับอย่างหลวงทราย Resident รวมถึงร้านอาหารอร่อยๆแบบร้านตำหนักลาวแห่งนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าผมยังคงรอเพื่อนๆอยู่ที่หลวงพระบางมาดูกันว่าการผจญภัยครั้งต่อไปเราจะพาไปที่ไหนส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ